คลังประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมครั้งที่ 2 มาแล้วนะคะ ใครยังไม่เคยได้รับสิทธิ์บ้าง คอมเมนต์ด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 3 กันยายนปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวดีค่ะสำหรับผลการอุทธรณ์นะคะ ซึ่งกระทรวงคลังนั้นได้ทำการประกาศผลเพิ่มเติมในรอบที่ 2 แล้วนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะ นี่เลยนะคะ ก่อนอื่นบุ๋มก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เขาก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกมานะถึงโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ค่ะ ประกาศผลรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่ 2 เกณฑ์อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินนะคะจำนวน 114 ราย ผู้ผ่านคุณสมบัติสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ผ่านคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่ 2 นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 66 เป็นต้นไปนะ ซึ่งเขาก็จะมีรอบอุทธรณ์นะคะที่สามารถยืนยันตัวตนตามนี้นะคะ ยืนยัน 28 สิงหาคมถึง 26 กันยายน 66 เริ่มใช้สิทธิ์ 1 ตุลาคม 66 นะคะ ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เอา 300 คูณ 6 ไปเลยค่ะทุกคนนะคะ 27 กันยายนถึง 26 ตุลาคม 66 ใช้สิทธิ์ได้วันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ค่ะ รับนะคะย้อนหลัง 7 เดือนกันเลยนะคะ เอา 300 คูณ 7 กันเลยนะ ก็ได้รับเป็นก้อนเลยนะ ต่อมาในรอบที่ 3 ค่ะ คือ 27 ตุลาคมถึง 26 พฤศจิกายน 66 วันเริ่มใช้สิทธิ์ 1 ธันวาคม 66 นะคะ คือจะได้รับย้อนหลัง 8 เดือนค่ะ และรอบยืนยันตัวตน 27 พฤศจิกายนถึง 26 ธันวาคมนะคะ เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรก 1 มกราคม 67 ย้อนหลังรวม 9 เดือนกันเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 6 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์ครั้งแรกคือ 1 ของวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนะ แล้วก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังค่ะ และสำหรับการแจ้งผลอุทธรณ์รอบนี้นะคะ พี่ปานาคนไหนที่ยื่นอุทธรณ์เอาไว้นะคะ ในส่วนของ หลักทรัพย์ที่ดินนะคะ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะ แล้วก็เริ่มทำการยืนยันตัวตนได้เลยนั่นเองนะคะ ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 66 เป็นต้นไปได้เลยนะ แล้วก็ใครที่ยืนยันตามรอบเขานะคะ ก็จะรับเงินย้อนหลังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ปานาคนไหนมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะ หรืออยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ